ไป ไปตลอดไป
ญาติผู้ใหญ่นะคะที่เคารพของเจ้าบ่าว
นั่งข้างบน
ร้อยตรีสุรพลจันสุโขนะคะและนางสุชาดาจันสุโขค่ะ
ทำไงต่อ ต่อไปไงต่อ
โดยพิธีการนะคะเจ้าบ่าวเจ้าสาวเจ้าบ่าวจะได้มอบนะคะ
ต้องต้องให้เจ้าสาว
ขันหมาก
ต้องเปิดก่อนค่ะ
ค่ะคุณอาช่วยหน่อยนะคะ
หรือว่า เอาแยกก่อนนะครับพวกนี้เอาไว้ข้างๆ
ค่ะ เอาเอาเอา
จริงๆเอาไว้ข้างนอกก็ได้นะคะเนี่ย
เอาแยก
ไม่ไม่เกี่ยวอันนี้ค่ะ เอาไว้ข้างนอกได้เลยค่ะ
เราจะได้ภาพเป็นสู่ขอ
เพราะว่าเดี๋ยวจะได้บอกปู่ย่าตายายตอนเสร็จพิธีแล้ว นี้ อันนี้ อันนี้เป็นดอกไม้ธูปเทียนใช่ไหมครับ อย่างอันนี้
เพราะว่าสู่ขอเมื่อสักครู่เราก็สู่ขอเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก็เปิดกลวยเลยค่ะ
เปิดเลยค่ะ
เปิดกลวยเลยค่ะเปิดกลวยเปิดทรัพย์เปิดกลวยเปิดทรัพย์สินเลยค่ะ
เปิดแล้วส่งมาข้างหลังเลยค่ะ
ถ้าถ้าเอ่อขอขอพี่พี่สาวนั่งนี้ผม
ส่งมาข้างหลังเลยค่ะ
แล้วพี่เจ้าบ่าวนั่งนั่งนี่ครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะได้เราหันหันหน้ามาทางผมก็ได้ครับ
ค่ะเพราะว่าอันนี้คือข้างนอกเขาไม่เห็นแล้วล่ะเป็นพิธีของเราเลยค่ะ
เป็นพิธีของผู้ใหญ่
พี่สาวขยับขยับ
ค่ะ
พี่สาวนั่งพับเพียบอีกทางนึงผมเลยนะ เดี๋ยวเราขอขออนุญาตถ่ายรูปตรงนี้นิดนึงนะครับ
เดี๋ยวขอเก็บภาพก่อนนะคะ เอ่อด้านขวาเปิดด้วยนะคะเปิดเปิดให้หมดเลยน้อยหนาเปิดเปิดเลยค่ะเปิดเครื่องประดับด้วยค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอา
ส่วนของภาพพิธีการทางด้านในนะคะตอนนี้ก็กำลังนับเรียงสินสอด ซึ่ง เจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวนะคะได้นั่งอยู่ต่อหน้าพ่อกับแม่ของเจ้าบ่าวและเจ้าสาวได้นั่งอยู่ต่อหน้าญาติผู้ใหญ่ของฝั่งเจ้าบ่าวนะคะเพื่อที่จะ
ครับเดี๋ยวขออนุญาตมองกล้องผมนิดนึงนะครับ พี่พี่ชิปคล้องแขนพี่
ต้องนั่งนี้ ไม่ได้ ต้องนั่ง
นิดนึงพี่นิดนึง
นิดนึงลูกแป๊บเดียวนิดนึง
อ่าครับพร้อมนะครับอ่าหนึ่งสองสาม ขออีกภาพหนึ่งครับหนึ่งสองสาม โอเคครับ
นี่เป็นภาพของการสู่ขอนะคะก็เดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะเจ้าบ่าวนะคะก็จะ
ไม่ผม มันติดอันนี้ไม่เรียบร้อย
ไม่ต้องใส่
ไม่เป็นไรครับ
เจ้าบ่าวเนี่ยนะคะแหวนแหวนแหวนเราสวมแหวนจากตรงนี้เลยนะคะเราสวมแหวนจากตรงนี้เลยนะคะ
ไม่ไม่ไม่มันเลยขึ้นมานิดนึง
เรียงเรียงสินสอดไหมครับหรือว่าไม่ต้อง ไม่ต้องก็ได้นะโอเค
ต้องเรียงก็มอบก่อนไหมลูก
เราเรา
งั้นหรือว่าเอาพอทำเป็นพิธีเฉยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผม
มอบมอบก่อนก็ได้
จัดการให้
ค่ะ
ลองได้ครับ ขอขออนุญาตนิดหนึ่งนิดหนึ่งครับ
มอบแล้วก็ให้คนเอาไปเรียง ถ้าจะเรียงให้สวยอ่ะ
ก็ เข้ามาหามันหน่อยลูก
มีผ้าไหมมีมีผ้าสักผืนไหมเอาต้องเอาผ้ามาปู ถึงเรียงถึงจะสวย
จะได้จะได้ยกทีเดียวค่ะ
ขออนุญาตนะครับ เอาเราเป็นพิธีนะพี่
อ่าเดี๋ยวแค่ เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นพี่ขอเป็นภาพสวมแหวนก่อนนะคะพอสวมสวมแหวนก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยยกให้คุณแม่เพราะคุณแม่จะต้องจะต้องยกขันหมากไปถูกไหมคะแต่เดี๋ยวจะพลาดส่วนส่วนของการสวมแหวนขออนุญาตเป็นสวมแหวนก่อนนะคะ
อ่าได้ครับ ได้ครับ เดี๋ยวพี่สาวนั่งแบบเมื่อกี้ให้ผม
อ่ะนะคะ
นั่งพับเพียบ
เจ้าบ่าว เจ้าบ่าวบอกมันมันนั่งยากสักหน่อยนึงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเร็วหน่อยนะคะขอให้ให้ เจ้าบ่าวนะคะสวมแหวนให้เจ้าสาวก่อน ค่ะ เจ้าบ่าวสวมแหวนให้เจ้าสาวก่อนนะคะ
ยกมือพนมก่อนลูก
ค่ะ ช่างภาพช่างภาพอ่ะ แจ้งแจ้งน้องได้เลยนะคะแต่ละภาพอันนี้เป็นภาพส่วนตัวเราละเลยตรงไหนไม่สวยตรงไหนไม่
ได้ครับ
ยื่นมือ
เจ้าสาวยื่นมือมาเลยโอเคแล้วพลิกมือหากล้องนิดหนึ่งครับโอเคจะได้เห็นนิดนึงเดี๋ยวญาติผู้ใหญ่ยิ้มด้วยนะครับถ่ายติดทุกท่านนะครับพร้อมนะครับหนึ่งสองสาม
ไม่ แม่ขาแม่
พี่บ่าวมองกล้องผมนิดนึงครับหนึ่งสองสาม ค้างไว้ก่อนนะครับอ่ะพี่ทั้งคู่มองหน้ากันให้ผมหน่อยครับมองหน้ากันดีครับ ครั้งหนึ่งครับหนึ่งสองสาม โอเคครับเดี๋ยวค่อยๆสวมได้เลยพี่นะครับ
ค่ะ ก็เป็นภาพบรรยากาศข้างในตอนนี้นะคะเจ้าบ่าวบรรจงสวมแหวนให้กับเจ้าสาวที่นิ้วนางข้างซ้ายนะคะ
สวมได้เลย เดี๋ยว พี่สวมให้พี่บ่าวโอเค
ไม่ต้องไหว้ต้องต้องต้องมีช็อตด้วยไหม ต้องไหว้ไหมคะ
ได้ครับ
เจ้าบ่าวก็แม่
จิ๊บกลับ
อาจารย์ก็ต้องภาพค่ะกราบลงไปค่ะ
ค้างไว้ก่อนนะครับค้างไว้ก่อนนะครับ
ขอบพระคุณนะคะแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวนะคะดูแลกันตลอดทั้งชีวิตนี้นะคะให้มีความสุขไว้ใจซึ่งกันและกันรักและเคารพกันนะคะอ่ะต่อไปเป็นเจ้าสาวนะคะ
โอเคครับ
ก็ไม่ต้องไหว้จิ๊บนะลูก
เจ้าสาว ก็ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอมองกล้องผมก่อนนะครับพร้อมนะครับหนึ่งสองสาม ไอ้ภาพหนึ่งครับ โอเคครับค่อยๆสวมได้เลยครับ
สวัสดี
เริ่มกึ่งเปล่า
ตอนนี้เป็นภาพที่เจ้าสาวนะคะกำลังสวมแหวนแหวนแต่งงานนะคะเป็นสัญลักษณ์แห่ง
โอเคเดี๋ยวขอ ชิดๆกันให้ผมนั่งชิดๆกันให้ผมนิดนึงโอเคเดี๋ยวขอถ่ายรูปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ความรักนะคะความผูกพันร้อยใจของคนทั้งคู่ไว้ด้วยกัน
อ่าขอพี่ป้อมมองกล้องผมนิดนึงนะครับอ่าหนึ่งสองสาม อ่าทีนี้ขอพี่แบบว่าโชว์แหวนขึ้นมาให้ผมเลยโอเคแต่ขอนั่งชิดกันให้ผมนิด
เอาพานนี้ออกก่อน
กดครับ
ครับ
เรียบร้อยนะคะสวมแหวนมั่นเป็นที่เรียบร้อยค่ะ จากนี้นะคะจะเป็นการส่งมอบสินสอดนะคะสินสอดทองมั่น เจ้าบ่าวจะมอบให้กับคุณพ่อคุณแม่ของ เจ้าบ่าวเจ้าสาวซึ่งคุณพ่อคุณแม่บอกมอบให้กับท่านประธานเป็นตัวแทน
เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวต้องมอบให้เจ้าสาวก่อนลูกยกมอบให้เจ้าสาวก่อนเลย
อ่ะยกยกแค่อันนี้ก็พอแล้วพี่
ใช่
ครับ
เอาเดี๋ยวจะหนักไป
ใช่
เอาภาพนี้ด้วยไหมคะ
อันนี้ต้องส่งกลับไปกลับมาสามรอบไหมครับหรือว่าเอาแค่มอบแค่นี้พอ เอาแค่นี้พอนะโอเคเดี๋ยวขอขอถ่ายรูปนิดหนึ่งนะครับ อ่าพี่ป้อมมองกล้องผมนิดหนึ่งครับหนึ่งสอง โอเคครับ
แล้วสองคนช่วยกันประคองไปให้พ่อแม่
ให้ใคร
ให้พ่อแม่ให้พ่อ
ให้นาเดียนะ
ขอให้ผู้ใหญ่ก่อนนะคะถ้าผู้ใหญ่เสร็จแล้วผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จะรับมอบนะคะไว้เสร็จแล้วถึงจะค่อยส่งต่อให้กับคุณพ่อคุณแม่
อ่ะขอมองกล้องผมนะครับหนึ่งสอง ครับผม
ค่ะ
ให้พ่อกับแม่
ก็เป็นคู่ที่มีความสุขความสมบูรณ์ความมั่นคงนะคะ ท่านคุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวก็เรียนเชิญท่านมาเป็นผู้กิตติมศักดิ์เป็น
ครับยิ้มนะครับมาหนึ่งสองสาม อีกภาพหนึ่งครับหนึ่งสองสาม
เกียรติแก่เจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวเพื่อให้เป็นมงคลนะคะหลังจากนั้นค่ะเป็น
ครับผมเรียบร้อยครับ
กลวยนะคะที่
แม่น่ะถือไว้
แม่
ค่ะ
เออถือไว้ห้ามห้ามให้ใคร
แล้วก็เนี่ยค่ะ
ห้ามให้ใคร
เป็นธูปเทียนนะคะ
เก็บไว้เองนะ อย่าห้ามใคร
เป็นการขอ ให้กับคุณพ่อค่ะอันนี้นะคะให้กับคุณพ่อค่ะยกให้กับคุณพ่อ
ยกแบบเมื่อกี้เลยพี่
คุณพ่อนะคะธูปเทียนนะคะ
เดี๋ยวนะรับรับพรจากคุณพ่อก่อนนะครับ ครับขอมองกล้องผมนิดนึงนะครับหนึ่งสองสามอีกภาพหนึ่งครับหนึ่งสองสามครับผมเรียบร้อยครับ
และส่วนของ ขอเป็นขนมเลยแล้วกันนะคะเดี๋ยวเป็น กลวยด้านนี้ค่ะให้กับ ญาติของเจ้าบ่าวค่ะอ่าเงินทองค่ะ
ขนมอย่างแรกอ่ะนี่เราทำอย่างนี้
ก็ขนมขอเป็นทองก็ได้ค่ะตระกูลทองด้านนี้นะคะ อันนี้ก่อนค่ะให้กับเจ้าสาวให้กับคุณพ่อให้ให้กับญาติของฝั่งเจ้าบ่าวค่ะ ค่ะขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวนะคะเป็นสะใภ้ในครอบครัว
ขอให้มีความสุขทั้งคู่เด้ออยู่กันมันยั่งยืน
เจริญเจริญ ถูก
รับ
อ่ะขอมองกล้องผมนิดนึงนะครับมาหนึ่ง
ให้
รับ
สอง
หลานสะใภ้นะคะด้วยความรักความสุขขอบพระคุณนะคะขอถือไว้นิดนึงนะคะขอขอถือไว้นิดนึงค่ะ
ครับผมเรียบร้อยครับ
ก็ขนมอาจจะไม่ต้องแล้วใช่ไหมคะ ขนมให้ให้กับ ประธานค่ะ ประธานค่ะนี่อันนี้ก็ได้ค่ะอันนี้ก็ได้ค่ะซึ่งมีจ่ามงกุฎมีขนมมงคลต่างๆนะคะและเดี๋ยวจะได้เก็บภาพไปพร้อมกันก่อนที่คุณแม่คุณแม่นี่เตรียม acting มาแล้วเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
คุณแม่แอคแอคเราต้องรางวัลใหญ่สุพรรณหงส์นะคะ
เตรียมแบบครับ
ใช่ค่ะ คุณประธานนะคะ
ขอให้มีความสุขความเจริญนะลูกขอให้เจริญก้าวหน้าทางด้านการงาน มีลูกมีหลานทุกจ้า
ค่ะเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวนะคะก็ได้กราบผู้ใหญ่นะคะ ทั้งสองฝั่งก็มีการฝากฝังกันนะคะ
ขอขอถ่ายรูปนิดหนึ่งนะครับ
ฝากหลาน
พี่จะบ่าวขยับออกมา
ฝากหลานฝากล
โอเคนะครับหนึ่งสองสามอีกภาพหนึ่งครับหนึ่งสองสามครับผมเรียบร้อยครับ
ูกค่ะ ค่ะ
เออ
เดี๋ยวถือไว้ก่อนนะคะ เพื่อนเจ้าสาวเพื่อนเจ้าสาวนะคะประจำที่เลยนะคะเพื่อนเจ้าบ่าวประจำที่เลยนะคะตรงน้ำสังต่างๆอ่ะเดี๋ยวรอนะคะรอรับให้กับเจ้าสาวแล้วก็เจ้าบ่าวเข้าไปนั่งก่อนค่ะ
เอาไหนนี่เหรอ
เจ้าบ่าวนะคะเจ้าบ่าวใจเย็นๆเดี๋ยวนะคะเจ้าบ่าวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งพร้อมกันนะคะรอเจ้าสาวนะคะ นั่งพร้อมกันลุกพร้อมกันนะคะคุณแม่เจ้าสาวนะคะจะพาเจ้าสาวมานั่งฝั่งของ ด้านนี้นะคะ คุณแม่จูงมือเจ้าสาวจูงมือลูกสาวเนี่ยมาส่งแล้วนะคะ มาส่งแล้วนะคะแล้วก็ ค่ะเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะขออนุญาตให้แต่งแต่งกายเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวคุณน้าจะไม่หล่อเท่าเจ้าบ่าวปกตินี่โอ้ยงำหลานมากเลยคุณน้า ค่ะรอสักครู่หนึ่งนะคะ ค่ะจากนั้นแล้วขอเรียนเชิญเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเรียนเชิญนั่งพร้อมกันค่ะ นั่งนั่งไม่เป็นไรค่ะแต่ช่วงลุกเนี่ยดิฉันอยู่ฝั่งจิ๊บ แล้วก็เราลุกเร็วหน่อยนิดนึง หนึ่งมิลเลยหนึ่งมิตนะคะอ่านั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะจากนี้ไปนะคะจะเป็นช่วงพิธีการนะคะ ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีพันโทพงศักดิ์กิจขุนทศข้าราชการบำนาญ ขึ้นมา กล่าวอวยพรบ่าวสาวนะคะมามอบมาคล้องมาลัยมงคล แล้วก็ได้มงคลให้กับ เจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวนะคะกราบเรียนเชิญค่ะพันโทพงศักดิ์กิจขุนทศ ข้าราชการบำนาญประธานในพิธี จะได้ให้เกียรติ คล้องมาลัยมงคล ให้กับเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาว ขอเพื่อนเจ้าสาวมามาส่งพวงมาลัย มาลัยมงคลด้วยค่ะ ส่งให้กับประธานค่ะ
ยกทั้งพานเลยครับ
ค่ะท่านประธานในพิธีพันโทพงศักดิ์กิจขุนทศข้าราชการบำนาญนะคะท่านเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่เป็นที่เคารพนับถือของเจ้าบ่าวและเจ้าสาวให้เกียรติคล้องมาลัยมงคล เป็นมาลัยที่จะคล้องใจคนทั้งคู่ให้มีความรักความสุข ค่ะและ ได้มงคลนะคะ บรรจงคล้องให้กับเจ้าบ่าวนะคะเป็นผู้นำครอบครัวที่ดีขออนุญาตเคลียร์ให้ให้สายให้ดีด้วยนะคะขอบพระคุณนะคะคุณแม่ช่วยได้นะคะเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันเวลาที่ถ้าหากว่ามันมันสั้นเกินไปหรือว่ามันมีการพันกันอยู่มันมันจะทำให้ตอนที่น้องทั้งสองรดน้ำสังเจ้าเพื่อนเจ้าสาวช่วยได้นะคะช่วยช่วยเคลียร์เส้นเส้นสายให้ ให้ระหว่างนี้นะคะ ระหว่างนี้ทำทำให้ให้ยาวนะคะให้คลายให้ดีอย่าถอดลูกวางไว้ใหม่ค่ะวางไว้ใหม่นะคะ ค่ะค่อยๆนะคะ ใจเย็นๆนะคะใจเย็นนะคะ อย่างนี้นะคะ ไม่ตกใจนะคะเมื่อสักครู่นี้ดิฉัน ค่ะใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆค่ะขอเอ่อจัดจัดมาลัยให้เจ้าสาวเราสวยๆหน่อยนะคะค่ะ ขออนุญาตนะคะกราบเรียนท่านประธานในพิธีได้อวยพรให้กับเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวค่ะขอให้โอวาทแล้วก็ให้พรกับเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวกราบเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติที่รักและเคารพทุกๆท่าน และผู้ที่เข้ามาร่วมในงานวันนี้นะครับเจ้าสาวเจ้าบ่าว วันนี้พ่อรู้สึก ดีใจ เอิบอิ่ม ที่ได้มา เป็นประธานและก็กล่าวอวยพร วันนี้วันดีเป็นวันมงคล ที่ลูกทั้งสอง จะได้ร่วมชีวิตกันสร้างหลักฐานสร้างอนาคตที่มั่นคง ขอให้ ทั้งสองคนคิดอะไร ทำอะไร ให้ ขอให้ความเจริญงอกงามดังที่คิดดังที่ฝันขอให้ตั้งใจ สุดท้ายนี้ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตลอดจน ดวงวิญญาณทิพย์ของญาติ
นะคะญาติของเจ้าบ่าวเชิญเชิญด้านนี้เลยนะคะแล้วก็ด้านหลังนะคะด้านข้าง เพื่อนเจ้าสาวประจำที่เลยนะคะในจุดที่เตรียมน้ำสังนะคะ น้องวางมือไว้บนหมอนค่ะ เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวนะคะ พนมมือพนมมือวางที่หมอนนะคะ พนมค่ะ อ่ะเดี๋ยวช้าๆนิดนึงนะคะ บางทีเจ้า ช่างภาพสั่งได้นะคะ บอกบอกได้
ให้เขาแล้วเด้อ
น้ำเอ่อ
อย่าดื้อเขาเนอะ มาเนี่ยลูก
เดี๋ยวระหว่างนี้เปิดเพลงได้เลยนะคะ เป็นเพลงแต่งงานได้เลยนะคะ เรียนเชิญเลยนะคะ จะได้เป็นบรรยากาศสนุกสนานเป็นความรักความสุขประกาศให้ทุกท่านได้ทราบว่าที่นี่มีการสร้างครอบครัวใหม่นะคะ เริ่มต้นครอบครัวใหม่แบบมีความสุขถูกต้องตามประเพณีทุกประการ การสู่ขอการให้เกียรติผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่าย จากนี้พรดีๆ จะอยู่ที่น้องทั้งสองคนนะคะ เจ้าเจ้าเพื่อนเจ้าสาวค่ะได้ได้มงคลนะคะ แกะส่งให้กับผู้ใหญ่เลยนะคะ แกะส่งให้กับผู้ใหญ่พร้อมกับให้น้ำให้กับ ค่ะ พี่จะถามหาอยู่นะคะเมื่อสักครู่ดีมากเลยค่ะ ขออนุญาตสักครู่หนึ่ง
โอเคครับ
อย่าให้ฉันคอยใจลอยเศร้าจงสร้างรักเราให้มีพลัง รอการกลับมา มีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบให้เธอไว้ครอง เมื่อยามสองเราต้องจากกัน พาดวงใจเลื่อนลอยฝากบทเพลงบรรเลงให้ไว้ แค่โปรดเก็บใจเอาไว้เพื่อรอ ฝากคำว่าคิดถึง ให้เธออยู่เสมอ และเมื่อได้เจอฉันก็สุขใจ ฝากชีวิตไม่
แล้วก็เจ้าสาวนะคะเพื่อที่จะอวยพรให้คนทั้งคู่ ได้ครองรักครองสุขยืนยาว ได้มงคลในการคล้องใจบ่าวสาวนะคะที่ผูกที่ข้อมือตอนนี้เป็นทุกคำอวยพรจาก พ่อแม่ ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาญาติที่เคารพนับถือเพื่อนฝูงที่รัก ในทุกคำอวยพรนั้น ก็จะเป็นกำลังใจให้คนทั้งคู่ค่ะได้มีความรักความสุข มีสติในการครองคู่การใช้ชีวิต ท่านประธานในพิธีได้อวยพรคำมงคลต่างๆ ซึ่งเชื่อเหลือเกินว่าเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวทั้งน้องป้อมแล้วก็น้องจิ๊บนะคะ จะได้นำไปใช้เป็นแบบอย่างในการครองคู่ครองเรือน
อาก็ขอให้อยู่ด้วยกันมีความสุข ลูกหลาน สืบสานสืบสกุลไปเยอะๆรักกันให้มันเหมือนกับต้นไม้หนึ่งต้นใหญ่ๆ เจริญเจริญนะลูกนะ เอฟอาโก้งจะกีดกัน
ระวังกล้อง
กัน
ค่ะคุณนาโก้ คุณนาน้อยนะคะ
ฝากดูแลจิ๊บด้วยนะลูก
จะได้มา ถอดด้ายมงคลนะคะของเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวนะคะเดี๋ยวนะคะสักครู่เดียวนะคะทานน้ำใจเย็นๆสักครู่นะคะ สวยๆนะคะ
ร่ำรวยร่ำรวยนะลูก
ท่านประธานในพิธีค่ะจะบรรจงถอดนะคะ
ใจ
ได้มงคล ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะอย่าเพิ่งไปค่ะหลังจากนั้นแล้วก็ท่านนะคะจะประคองบ่าวสาวให้ลุกขึ้นพร้อมกันนะคะจริงๆก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ด้วยแต่ท่านประธานสามารถที่จะประคองประคองไหล่เจ้าสาวประคองบ่าบ่ายจริงๆด้านหลังจะสวยกว่าด้านหลังจะสวยกว่านะคะภาพก็จะสวยกว่าอย่าอย่าตกลงกันดีๆนะยืนพร้อมกันหรือว่าอะไรก่อนนะคะจังหวะหนึ่งสองปุ๊บนะรองเท้าเราสูงเราต้องเขย่งให้ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเสียงนะคะตอนนี้ประธานในพิธีนะคะก็จะประคองเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวอ่ะห้ามขยับห้ามขยับเนี่ยที่ฉันเห็นฝั่งซ้ายเนี่ยดิฉันเป็นพิธีกรฝั่งเจ้าสาวที่ต้องเล็งด้านนี้นะคะเป็นการประคองเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเนี่ยลุกขึ้นยืนพร้อมกันเพื่อที่จะทั้งคู่เนี่ยนะคะต้องเดินไปด้วยกันคู่กันพร้อมกันทำอะไรต้องมีสติและคิดไปพร้อมๆกันนะคะ อ่ะนะคะพร้อมแล้วนะคะก็จะให้ประธานในพิธีนะคะได้ประคองแล้วก็เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเนี่ยขึ้นนะคะยืนขึ้นพร้อมกันหนึ่งสองสามค่ะ อ่า เท่ากันเท่ากันเท่ากันนะคะกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีเป็นอย่างสูงนะคะและเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวนะคะก็จะได้ไป ทักทายนะคะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านไปขอบพระคุณแขก